นายเจตนาทองอ่วม ผมได้เป็นลูกค้าของมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ ผมได้ซื้อรถ มิตซูบิชิป้ายแดงสีขาวคันนี้มานะครับ ซื้อจากมิตซูบิชิ BNT ครับ ผมซื้อรถใช้งานตามปกติใช้ได้สัก 15 วัน คนแถวบ้านถามว่ารถเหม็นอะไรเหม็นไหม้หึงเลย ผมก็เลยเอะใจ ผมก็เลยชักไม้วัดน้ำมันเครื่องดู ปรากฏว่า ไม้วัดไม่มีน้ำมันเครื่องติดเลยครับ พอผมเติมมันเครื่องไป ผมสตาร์ทเครื่องปุ๊บ น้ำมันพุ่งแบบนี้ ผมก็เลยนำรถคันนี้เข้าโชว์รูม พูดกับผมว่าเติมมันเครื่องก็หายแล้ว แต่ผมบอกว่า แล้วถามว่า ระหว่างที่น้ำมันเครื่องไม่มี ภายในจะเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่มีใครรู้ ทางโชว์รูมได้ส่งเรื่องไปมิตซูมอเตอร์ที่รังสิตนะครับ ทาง มิตซูมอเตอร์ลงมาดูบอกว่าเป็นเรื่องปกติของรถรุ่นนี้ ผู้โดยการฝ่ายเดียวไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับ ผมก็เลยต้องการมาโพสต์ยูทูบเพื่อให้เรื่องนี้ถึง ประชาชน คุณสรยุทธ์สคบ และคุณยุทธจันทร์โอชานะครับ ลองดูคลิปของผมดูดิว่ามันเป็นปกติหรือไม่ เพราะตอนนี้รถผมไม่ได้ใช้งานเลย ผมไม่กล้าใช้งานเลยทั้งสิ้น ก็มีปัญหากับศูนย์ ก็ผมก็ฝากเรื่องนี้ให้ประชาชนดูนะครับ เผื่อได้เป็นข้อคิดว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีครับมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับพี่ขอบคุณครับ